สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ แซมเลิฟอะไร เดี๋ยวก็ดิ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าโอ้คุย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel AssMax นะครับเอ้ยไอสัตว์ แล้วก็ มาอยู่กับเกม Realm of valor นะฮะหรือ RO โอ้คุยเอ้ย เชิญทำเหี้ยอะไร เดี๋ยวก่อนดิ นะครับ วันนี้เรามาอยู่เกม โอเคได้เลย กูจะเล่นกับมึงสักเกมหนึ่งโอเคไหมไอ้เหี้ยเชิญทำเหี้ยอะไรนักหนาเนี่ย กูยอมมึงแล้วกูยอมแพ้ใจมึงนะครับผม โอเคนะสำหรับวันนี้ก็มาอยู่กับเกม เอ้ยทำไมตัวละครมันเยอะจังเนี่ย มึงไม่ได้เล่นโหมดจัดอันดับเหรอเนี่ยโหยสัตว์ โอ้โห มึงทำอย่างนี้กับกูได้ยังไง ทำไมตัวละครกูเยอะกูก็งงนะฮะมันไม่ได้เล่นโหมดจัดอันดับนะครับ อันนี้มัน มึงพากูมาเล่นโหมดนี้ได้ยังไง ไอ้แซมเลิฟโอ้โห กูยอมเลย กูจะขึ้น rank เข้าใจไหม โอเค ก็สัก part หนึ่งเนอะ part นี้เรามาเล่นแบบไม่จัดอันดับกันบ้างแล้วกัน ไอ้เหี้ยชวนกูไม่หยุดเลย ได้ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมาเล่นตัว เราจะเล่นอะไรก็ได้นะกูบอกเลยกูจะเล่นอะไรก็ได้โหมดไม่จัดอันดับเนี่ยกูจะเล่นส้นตีนยังไงก็ได้ นะเพราะฉะนั้นเอามาเลยนี่ช้างไทยนะ
ไม่มีใครเล่นแท้งเหรอ
ท่านพญาช้างไทยมาแล้วจ้า ฮูซูฮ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 ูท่านพญาช้างไทยมาแล้ว สวัสดีทุกคนน้องๆหนูๆฮะ แย่ทีมเขามีพญาช้างไทยด้วย จริงๆก็ไอ้พญาช้างไทยเนี่ยผมเคยเล่นอยู่ครั้งหนึ่งสมัยก่อนตอนเป็นเด็กอู้ไม่ใช่ละ ช่วงผมเล่นใหม่ๆผมเคยเอาพญาช้างไทยมาเล่นครั้งหนึ่งมันแบบ อึดอัดนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเล่นเป็นแล้วนะผมชำนาญในเกม ROV นี้แล้ว ซึ่งผมก็สามารถที่จะ เล่นได้ทุกตัวแบบว่าไม่ประมาทนะไม่ประมาท
10 โมง
กูก็อยากฉีกมาเลย
แล้วก็ รู้ว่าตัวไหนสู้ได้ตัวไหน
กูอยาก
มาดิ
สู้ไม่ได้อะไรประมาณนี้
มาดิ
มาดิอะไร
ตีน
ส้นตีนเอ้าอะไรกัน
นี่
กูผิดอะไร ฮะ อะไร
เด็กปากดี
ปากดีอะไร
จ้ะ
คุย เหี้ยอะไรมึงอ่ะ กูว่ากูพูดเขาไม่ได้ยินหรอก กูว่ามันไม่ได้ด่ากู มึงได้ด่ากูปะเนี่ย มึงคงจะไม่ได้ด่ากูนะ โอเคเขาไม่ได้ด่ากูนะฮะ ไอ้เหี้ย โอเคนะครับ มันไม่ได้ด่าเรา นะเอาละก็ Shockwave นะครับ เราจะมาอ่าน skill กันก่อน ulti นี่ก็คือว่า เรียกพลังงาน chaos เพิ่มพลังป้องกันพันธมิตรใกล้เคียง สามารถขจัดสถานะผิดปกติที่ได้รับทั้งหมดพร้อมต้านสถานะผิดปกติ เพิ่มขึ้น2วิ2วิเองเหรอ สั่งทั้งร่างกายของเขาเพื่อสร้างความเสียหายเวท200แก่ศัตรูทั้งหมด และทำให้ความเร็วการเคลื่อนที่ลดลงนาน5วิ สามารถซ้อนทับกันได้สูงสุด3ครั้งอ๋ออันนี้ใช้ได้เรื่อยๆ skill นี้ อันนี้คืออะไร เรียกคลื่นอ๋ออันนี้เป็น skill ปล่อยทำให้ความเร็วลดลง2วิ อันนี้สามารถใช้ได้เรื่อยๆ skill นี้นี่สามารถใช้ได้เรื่อยๆนะฮะนี่กูจะใช้ใส่มึงอีกนี่มึงเข็ดยังมึงเข็ดยังไอสัตว์นี่กูใช้ใส่มึงอีกนี่ซ้อนทับกันได้สูงสุด3ครั้งมึงรู้ยัง อย่างเงี้ย ด้วยนะแบบพี่เสกโลโซไงแต่ว่าผม control ไม่ได้ผมไม่ใช่พี่เสก เอาละ ใจเย็นสิโถนายจะปล่อย skill นั้นใส่เราไม่ได้นะนายรู้ไหม นายมันบ้านายมันบ้าไปแล้ว นายรู้ตัวหรือเปล่า ช้างที่ไหนเขาเอา skill วิ่งเร็วมาวะเนี่ยช้างวิ่งเร็วอยู่แล้วนะครับโอ้เนี่ย skill วิ่งเร็วมันจะขึ้นให้เอง ทุกๆกี่วิไม่รู้ โอเค ไอ้บ้าเอ้ยแกกล้าทำอย่างนี้แกกล้าดียังไงทำเรื่องแบบนี้ไอ้ทุเรศ มา fuck กันโอเค โดดใส่มันเลยลูกโดดใส่มันเลยอย่าไปเกรงใจมันอย่าทำให้มันได้รู้ทำให้มันได้เข้าใจว่าเราต้องวิ่งหนีแล้วบัดสบาย ให้ตายเถอะเวนเอ้ยปล่อยกู ปล่อยกู เกือบตายเค โหทำไมช้างมันถึกกว่าเราวะมันออกขี้อะไรมา ช้างฝั่งมันมีของเหมือนกูเลย item เหมือนกันเดี้ยอย่ากระลอกกันมานะครับ item ไม่เหมือนกู เปียบเลยนะฮะแต่ว่า สิ่งที่มันมีก็คง อะไรเนี่ย skill heal อ๋อมันเอา skill heal มานะครับ skill เพิ่มเลือด แต่เราเอา skill โซตีนอะไรมาเนี่ยวิ่งเร็วนะฮะ ก็วิ่งเร็วมันก็ช่วยให้เราหนีได้ นี่ กูโหดกูโหดไอสัตว์กูโหดกูอะไรนะกูโหด นี่ฮัชชะเอส เอส อาชาเอสเอสโดนกันไปโดนกันมาเนี่ยครับผมก็ได้อยู่ในระดับหนึ่งแต่ไม่ถึงระดับ2มันน้อยเกินไปเกินที่จะไประดับ2ไอ้บ้าซบ มึงหนึ่งหนึ่งกับกูเนี่ยกูสู้มึงไม่ได้เลยบ้า มันเราพลาดตรงไหนวะทำไมเราสู้มันไม่ได้วะมันเป็นพญาช้างไทยที่แบบว่ามันเก่งกว่าเราเหรอโอ้ยบ้าเนี่ย มันเปิดตีใส่กูเว้ย พญาช้างไทย ทำไมท่านถึงสู้มันไม่ได้ ทำไมท่านสู้เขาไม่ได้พญาช้างไทยเอ๋ย โอ้ my god ไม่เข้าใจอ่ะทำไมเราสู้มันไม่ได้วะ ตัวละครเราก็เหมือนกันนะ อยู่ที่การ up skill หรือเปล่า
มันไปกลางหนึ่งนะ
ไอ้นั่นมันก็เกี่ยวอยู่นะ โอเค นั่นไงมันฮิวอีกแล้ว มันฮิวแล้วไอ้บัสซบมึงฮิวเหรอฮะมึงฮิวเหรอมาสิมาสิโอ้ my god กูต้องวิ่งหนีอีกแล้วเหรอเนี่ย my god my god โอ้ตีนแตกกูสับตีนแตกเลยไอ้เหี้ยเล่นช้างไทยแม่งสับตีนแตกเลยบ้า
กลางกลาง
บ้าไปแล้วกู โอ้เมย ไม่ได้นะ มันไม่ได้นะอย่างเงี้ยให้ตายเถอะ ไอ้บ้าเอ้ย พญาช้างไทยกูสู้เขาไม่ได้วะ ทำไมพญาช้างไทยทีมเขาโหดกว่ากูวะเนี่ย
เดี๋ยวเรากลับฐานก่อนนะมานาหมด
มันไม่โหดหรอกแต่มันโหด เอ้ย no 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 come on baby มีฮิวแล้วเว้ย ฮิวเพียงเล็กน้อยซึ่งช่วยอะไรข้าไม่ได้เลย oh shit เฮ้ย skill มันก็ไกลดีนี่หว่าพญาช้างไทย
ไปช่วยบนก่อนไปช่วยบนก่อนบนโดนแล้ว
พญาช้างไทย พญาช้างไทยนี่ ปีนเกลียวหน่อยนึงพญาช้างไทยพญาช้างไทยต้องปีนเกลียวแล้วสักนิดนึงนะพญาช้างไทยนะ โอเค yeah เชดเค อู้แต่ว่ามันมี skill heal เราสู้มันไม่ได้ว่ะเราจะยืนหยัดได้นานแค่ไหนเท่านั้นเองขึ้นอยู่กับเวลานะผมว่า
ล่างมันไปแล้วระวัง
ให้มันมาเถอะไอสัตว์เจอกูกูบอกเลยมึงมามึงเจอกูแน่ถ้ามึงไม่มามึงไม่มีทางที่จะได้เจอกูอะ ฮัชปิวนี่แน่เจ็บไหมหือ โอเคผมว่านะ เราคงต้องอยู่แบบหลบๆซ่อนๆไปอีกนาน
แบนมาแล้วแบนมาแล้วไล่เลยแบน
What up ปิชู โดนเปล่าไม่โดน ไม่โดนทีมเขาเลย กูทำหาอะไรเนี่ย อุสอุส เชดใช้งางัดมันคืออะไรมันคืองางัดนะฮะรู้จักไหมงางัด อัพ skill หนึ่งเน้น skill หนึ่งไว้ก่อน แย่ๆพระยาช้างไทย เจ้าต้องทำได้สิพระยาช้างไทย เจ้าต้อง strong ข้างล่างหายนะพญาช้างไทยหายไปไหนวะพญาช้างไทยทีมมัน ไม่อยู่แล้วเหรอ เฮ้ยไม่เอานะให้ตายเถอะนายยอมแพ้กันเหรอนายยอมแพ้ที่ดวลกับฉันใช่ไหม โอเค พญาช้างไทยอยู่ข้างบนว่ะเฮ้ย เฮ้ยพญาช้างไทยมันอยู่ข้างบนเนี่ย
มันขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยมันจะดีเหรอ เราตีป้อมมันสิเฮ้ยเพื่อนทำไมเพื่อนไม่ตีป้อมอ่ะเอ้ยเดี๋ยวกูขอเก็บโอ้ไม่แค่ไม่ทันละ แต่ไม่เป็นไร ข้าคือพญาช้างไทย เจ้าต้องการอะไรว่ามา ข้าจะช่วยสนองให้เจ้าเอง ตัณหาที่เจ้าต้องการ นี่พญาช้างไทยออกศึกพญาช้างไทยออกศึกลุย I S S ลุย S S ตายกูตายกูตาย กูตาย โอ้โหพญาช้างไทยไอ้เฮียมึงยังจะตามกูมาอีกเหรอ ไม่เอานะพี่เบิ้มให้ตายเถอะข้ารู้ว่าพี่ต้องการอะไร แต่พี่ไม่ควรที่จะทำอย่างนี้นะ มันแย่นะเอาจริงๆแล้วมันค่อนข้างที่จะไม่โอเค นะรู้ไหม อ๋อกูเปิดก่อนแล้วทำไมมึงยิงกูโดนได้เนี่ย เอาจริงๆมันไม่ควรที่จะเป็นอย่างนี้อ่ะมันเป็นอะไรที่หักลบกัน
An ally has been
แล้วน่าจะหักล้าง skill กูอ่าน skill มาดีแล้วไม่ใช่เหรอ
มาเยอะตายแล้ว
เปิดได้ตั้ง2 วิกูเปิดพิวมึงใส่พิวอ้าว แสดงว่ามันไม่ได้ช่วยหาเหวอะไรอย่างนั้น damage โดนแต่ว่ามันลดสถานะผิดปกติ แต่ไม่เป็นไร ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้ว ผมค่อนข้างที่จะชินชากับเรื่องอะไรอย่างนี้นะฮะ เป็นเรื่องปกตินะ
ตรงกลางตรงกลางมาสามตัว
อุ้ยเสือ ตรงกลาง3ตัวกูมาแล้วเดี๋ยวมึงเจอพญาช้างไทย ไอสัตว์พญาช้างไทยมาแล้วเว้ย ช้างไทยมาแล้วเว้ยนี่ไอสัตว์เอ้ย เจอกูตัวแทงกูยืนให้ได้ไม่นานนะกูบอกให้ก่อนโอ้โหไอสัตว์เอ้ยกูตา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 ย พญาช้างไทยโอ้จะบะ พญาช้างไทยบะแล้วบะแล้วบะเลยนี่สตันให้ทีนึงพอแค่นั้นแหละมึงทำกันเอาเอง
Has been defeated.
โอ้โหพญาช้างไทยกูไม่แข็งเลยไม่ถึกเลย ใช่ถึกจริงไหมเนี่ย ใช่ตัวแทงวะเนี่ยพญาช้างไทยไอสัตว์ ตัวหำอะไรวะเนี่ย โอ้โหโดนได้ไงวะเนี่ยอุจจะบะบะบะแล้ว เกือบจะบะแล้วใช่ไหม
Your tower has been destroyed.
ท่านพญาช้างไทยท่านใจเย็นๆท่านต้องไต่ตองให้รอบคอบ โดนกูโดนกูอยู่โดนกูอยู่ ใช้ skill มันข้ามไปได้ไหมไม่ได้นะฮะ มันตันมันตัน โอเคได้เวลากลับบ้าน
Been defeated.
เฮ้ยไอ้หมอนั่นกำลังทำอย่างนี้กับทีมเรามันไม่ได้นะข้าไม่ยอมข้าไม่ยอมเจ้าหรอกโอเคได้เวลาเพ่นของพญาช้างไทยแล้ว โอ้ตีนแตกเลยจ้า ช็อตนี้บอกเลยว่าเทอร์โบอาริกัน
An ally.
เออโอ้โหเห็นกูตัวใหญ่ๆอย่างนี้แต่กูพิ้วมากบอกเลยเรื่องนี้ขอให้บอกเพราะกูเอา skill หนีมา <laughs> กูเอา skill ตีนแตกมามึงรู้เปล่าฮะ น่าเกรงขามไหมล่ะมึง โอเคนะครับผมว่าตอนนี้เราต้องสุขุมเข้าไว้ ใจเย็นๆใจเย็นๆ กูต้องเปลี่ยนท่าพญาช้างไทยกัน อ๋อฮะยายายา S S อ๋อฮะว่าไง ว่าไงมึงโดนกูชนมึงโดนกูชนมึงโดนกูชนว้ามึงโดนกูชน ฮ่าฮ่ามึงโดนกูชนฮ่าโดนกูชนฮ่าโดนกูชนฮ่าโดนกูชนไอสัตว์มันหนีไปแล้ว พญาช้างไทยทำงานนี่ slowly slowly man อย่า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 อ้าวอ้าวไอสัตว์ค้างอ้าวงงไปยืนเอ๋อเมื่อกี้ยืนเอ๋อไปหนึ่งจังหวะหนึ่ง step นะเป็นการล็อกเอ๋อ โอเคกูรู้ได้เลยว่ามันไม่ควรที่จะเป็นอย่างนี้ อะไรอ่ะใครมันเปิด skill แบบป้อมไม่ตีไว้แล้วก็ไม่มีใครทำอะไรป้อมด้วย บ้าไปแล้ว
An enemy has been defeated.
ข้างล่างว่าไงปลอดภัยดีใช่ไหม ให้ตายเถอะ รวมกลุ่มกันเหรอแล้วข้างล่างว่าไงเนี่ย ข้างล่างไม่เอาด้วย ข้างล่างบอกว่าชีวิตเป็นของเราใช้ซะ
Enemy onslaught.
โอเค เคลียร์คลิปได้ไหมเนี่ยตัวกูเนี่ย
Double tap.
ไม่ได้เลยเหรอ มันจะไม่ได้เลยหรือไงฮะ มันจะไม่ได้เลยหรือไงฮะ มานามีน้อยนะผมว่าเรากลับบ้านก่อนดีกว่า ค่อนข้างที่จะไม่โอเคเลยรู้สึกว่า ปล่อยให้ตัวบางนี่ได้ยืนแข็ง กัน นี่ขนาดแบบไม่จัดอันดับนะเนี่ยมึงยังเล่นจริงจังกันขนาดนี้โอ้โห กูก็งง ไม่เป็นไรสงสัยจะจริงจังกับชีวิตมากสินะพวกแกน่ะ บัดซบเอ้ย พญาช้างไทยไม่ยอมโดน skill หรอก นี่เนี่ยมาเซ มาเซ มาเซโดนกูเนี่ยพญาช้างไทยเปิด ulti ให้ทุกคนได้ เรียนรู้นะฮะว่าเราเนี่ยคือจะเป็นตัวแท้งที่น่าจดจำ ในเมื่อเราตายไปทุกคนก็จะตายกันได้อย่างง่ายๆ แต่มีทางเลือกให้พวกท่าน เจ้าจะหนีหรือว่าเจ้าจะตายเคียง บ่าเคียงไหลข้า คำบนโดนแล้วเว้ยเรียบร้อย ไอสัตว์ไอพญาช้างไทยนี่ถึกนะ
Enemy legendary.
อ๋อ อ๋ออ๋อไม่เข้าเลย
Ally has been defeated.
พญาช้างไทยทีมเราทำไมมันกากกว่าเขาวะ ทีมเราทำทีมเขาพญาช้างไทยทีมเขาแม่งคิว7ตาย0พญาช้างไทยทีมเราแม่ง คิว1ตาย2ทำไมกูเล่นกากขนาดนี้เนี่ย
An ally has been defeated.
อุส มาป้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 า นี่เลย อุส อุสจริงๆมันโหดนะตัวนี้มันไม่โหดทีมเขาคงคิวไม่ได้7ตัวหรอก มึงดูทีมเขาเล่นเนี่ยไอ้เหี้ยคิว7ตาย0น่ะไอ้เหี้ยพญาช้างไทย แล้วกลัว คิว1ตาย2โอ้ยมันช่างเจ็บปวด มันช่างเจ็บปวดรวดร้าวเหลือเกินนะ เอส เอสเอ้ยพญาช้างไทยทีมมันแม่งถึกว่ะ ทำให้มันรู้หน่อยเซ่ ทำให้มันได้เข้าใจ ทำให้มันรู้ทำให้เอ้ยเจ็บกูคิวว่ะ กูมาเว้ย กูมาว่ะเฮ้ยกูมาเว้ยแล้วกูก็มาว่ะด้วยเอ้ยคิวหน่อยช้างไทยมันยังไม่เคยตายเลยเนี่ยมึงยังไม่เคยตายใช่ไหมมึงจะได้เคยตายก็บัดนี้แหละ you know มึงเคยตายไหมมึงยังไม่เคยตายสินะ แล้วมันก็เคยตายจนได้ฮะบอกเลยว่าไอ้พญาช้างไทยนี่ผมหมั่นไส้มานานแล้ว มันกวนตีนมากเลยนะเอาจริงๆแล้วมันก็ไม่กวนตีนหรอกแต่ว่าผมนี่แหละเป็นคนที่แบบหมั่นไส้มันเองเพราะตัวละครผมเหมือนกันแต่ว่าผมเก่งไม่เท่ามัน มันก็เลยหมั่นไส้นะ ว่าไหมถ้าเป็นคุณคุณจะรู้สึกยังไงตัวละครเหมือนกันแต่มันเก่งกว่า เฮ้ยเอางั้นเลยเหรอได้สิ ได้สิเพื่อนนายต้องการเราก็จัดให้ เราก็ไม่ได้มีอะไรเราก็ไม่สนใจอะไรอยู่แล้ว นายจะมาให้เราแทงมันไม่โอเคนะแทงป้อมเนี่ยพานตายหมู่นะเว้ย ถอยก่อน สั่งถอยกูบอกถอยแล้วนะมึงจะถอยกันหรือเปล่าก็เรื่องของมึง นะครับผมไม่อยู่พวกคุณจะอยู่กันหรือ เออเสีย เชด มาว่ะอย่างเงี้ย สกอร์ก็สูสีกันนะ ผมว่าเราทำได้ดีกว่านี้เอาจริงๆแล้ว เราพลาดบ่อยจังหวะไม่น่าตายเราก็ตายบ่อยนะครับ ซึ่งมันไม่ควรเป็นอย่างนั้นเอาจริงๆแล้วมันไม่ควรเป็นอย่างนั้นเลย แต่มันดันเป็นไปเพราะอะไรอ่ะเพราะอะไรก็ไม่รู้ มันงี่เง่าสิ้นดี เอาเช็ดเอาเช็ดเปิด skill ให้ได้โอเค skill หนึ่งเปิดได้ก็โอเคแล้วแค่นี้ก็อุ่นใจอ่ะไม่ได้มีอะไรมาก เอาลิโป้ให้ตายเอาลิโป้ให้ตายโอเค โอเค สับตีนแตกเดี๋ยวเฮียโอ้โห สับตีนไม่แตกว่ะ สับปุ๊บตัวนี้แตกเลย เอ้ยอย่าไปสู้กับช้างไทยดิโอ้ไม่ไหวนั่นน่ะโอ้โหมึงเปิด skill ไม่มีคนนึงไม่มาว่ะไอ้ปืน ไอ้เหี้ย ไอ้ปืนนี่เรียกอย่างนี้เลยไอ้ปืน <laughs> เรียกแบบ <laughs> เหมือนสมัยเด็กอ่ะไอ้เหี้ยมึงถืออะไรกูเรียกไอ้ดาบไอ้ปืนนะฮะไอ้ปืนไอ้ทอง นะไอ้ทองอู้ไอ้ทองจบเลยคำนี้ไอ้ทองไอ้ทองนี่ไอ้คนที่มันชวนกูมาเล่นนะไอ้แซมเลิฟเนี่ย ไอ้เหี้ยชวนกูเล่นจนได้ แล้วแบบเกมนี้นานด้วยนะ15 นาทียังไม่จบเลยเนี่ย วินานจริงนะครับมึงจะจริงจังกันไปไหนเนี่ยแบบไม่จัดอันดับนะเนี่ยมึงดูไหม โอ้เชิด เวนเนี่ยให้ตายเถอะ พญาช้างไทยกู นี่มันเป็นจุดต่ำสุดของพญาช้างนี่นะ แต่เรามี assist 8นะเว้ย ทีมมัน
พังป้อมดิ
ไม่ค่อยมี assist เว้ยแต่ทีมเราไม่แต่กูมี assist แต่ช้างทีมมันไม่ค่อยมี assist ไง
ป้อม
แสดงว่ากูนี่ทำดีกูทำดีมากเลย กูไม่อยากได้ kill หรอกเล่นช้างมันต้องแทงให้เพื่อนเอาไป kill ไปแย่ง kill ไม่ได้
ตีป้อมเหรอครับ ยืนหลังป้อมดีอ่ะ
ใช่ไหม
เขาบอกหลังป้อมไปตีป้อมเหี้ยอะไรล่ะ โอ้ฟังภาษาไทย ทีมกู มีปัญหา
อ๋อ
เรื่องภาษาไทยแล้วไอ้สัตว์ เฮ้ยอย่าไปทำอย่างนั้นดิโอ้โหกูต้องแทงให้แล้วไอ้เหี้ย ถอยถอยไอ้สัตว์ถอยกูบอกให้มึงถอยถอยอย่าอยู่หน้ากู ไอ้เหี้ยโอ้โห กูตัวแทงกูต้องอยู่หน้าพวกมึง มึงห้ามมาแซงอยู่ข้างหน้ากูเด็ดขาดเข้าใจไหมไอ้บ้าเอ้ย skill ไม่โดน ไอ้ตายเถอะไล่ฟาดมันกูจะไล่ฟาดมันนี่เจอพญาช้างไทยโอ้ my god อีกแค่ทีเดียวอีกแค่ 0.1 วิไม่งั้นกูได้ kill เลยนะครับถ้า skill หนึ่งโดนเมื่อกี้มันจะเดินช้ามาก มึง warp กลับบ้านอยู่หน้าบ้านเนี่ยนะโอ้มึงคิดได้ไง สุดยอดจริงๆทีมกู นะครับเขาทำอะไรแปลกใหม่เสมอ เอสโอ้ ช็อตนี้เป็นอะไรที่น่าเกลียด ตุ้ม แจ๋ว นี่มันของอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยกูออกเหี้ยอะไรมาเนี่ย ไม่รู้กูเล่นไม่เป็นกูออกตามของแนะนำอย่างเดียว <laughs> โอเค นะครับไอ้พญาช้างไทย
An ally has been defeated.
อุส นี่แน่ อุส
Dominating.
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนต้องการแท้งทีมต้องการแท้ง รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ รอแป๊บกูกำลังไปรอแป๊บไอ้เหี้ยมึงวิ่งออกไปทำไม ไม่ควรที่จะวิ่งออกไปได้ตัวปืนเนี่ยไม่ควรอย่างยิ่งเลย คนน้อยกว่าเขาเสือวิ่งออกไป มึงอยู่กัน3คนมึงรักกันไว้ อันตรายนะครับอยู่กัน3คนจะไปสดไม่ได้นะ รอทีมก่อนรอทีมก่อนอย่าทำอย่างนั้นเลย โอเคนะครับผม โอเค ได้ ระวังโดนฮุกด้วยนะให้ตายเถอะ ช้างแม่งอ้าวกูผิดอะไร กูผิดอะไรเนี่ย เอ้าไม่ได้นะอย่างนี้ไม่ได้นะ โอ้โหอย่างนี้ไม่ได้นะ ปั๊บปั๊บอยู่ในกลางวงแล้วซอยกันฟรีๆไปเลยทีมกูกับทีมใครทีมกูกับทีมเขาใครจะสดกว่ากันซอยกันฟรีๆไปเปิด skill หนึ่งได้สุดยอดเรียบร้อยอ้าวลิโป้เดินหนีเฉยเดินหน้าตาเฉยเลยลิโป้แม่งเดินหน้าตาเฉยเลยไม่ไงกูงัด skill โดนกูไอ้ช้างไทยอ้าวกูโดนเหมือนกัน แล้วกูทำยังไงกูถอยก่อน กูจะวิ่งไปปีนเกลียวทีนึงแล้วกูก็ตายคุ้มไหมเนี่ยจริงๆมันไม่คุ้มเลยแต่กูอยากจะทำนะครับ มันอยู่ที่ความอยากนะบางทีอ่ะนะ เราตัดสินใจเองเราจะไม่เสียใจทีหลังนะ แล้วเราดีกว่าว่าเราจะไม่ได้ทำในจุดนั้น
ฐานใหญ่เราจะแตกแล้วนะ
ตามความอยากของเรา แม้ผลลัพธ์มันจะแย่ เราต้องยอมรับมัน
Ally has been defeated.
มาซบไอ้ เละเละเลย ตายห่ากันหมดทีม กู ตายก่อนเพื่อนนี่หว่าดีแล้วที่กูตายก่อนนะกูตายก่อนแล้วพวกมึง
จะไปยอมเขาเพื่อ
ควรที่จะกลับนะถ้ากูตายเพราะว่า
ของเราก็ออกยังไม่หมดเลย
อันนี้มันคืออะไรวะเนี่ยมันช่วยอะไร เมื่อพลังชีวิตต่ำกว่า 40% จะสร้างโล่ที่ดูดซับความเสียหายโอ้ดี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  ดีมากดีมาก อันนี้เป็นสามารถที่จะแทงได้เลยนี่หว่าอะ ใจเย็นสิสหาย แมวหน้าทำงี้ฉันไม่ได้นะเอาตรงๆฉันไม่ชอบ
เป็นวัยรุ่น
โอ้โหมึงซัดเลือดกูเหลือแค่นี้เลยเหรอ เกินไปเปล่า ออ skill ใส่กูคนเดียวแล้วแบบเฮ้ยเฮ้ยนั่นมันอะไรอ่ะ
งั้นเราออกของให้หมดก่อน
เช็ดแค่
นายแท้งให้แต่เรายิงให้
เอาเรื่องมาก นี่มันคนที่มากับกูไอ้คนที่มันชวนกูเล่นนี่หว่าไอ้สัตว์เอ้ยมึงไปทำอย่างนั้นได้ไง โอ้ มึงทำอย่างนั้นเลยเหรอ
ตัวแท้งนำหน้าหน่อยดิ
นี่ หมดไม่จัดอันดับนี่มึงต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอฮะ มึงต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ สูญเสียกันไปเท่าไหร่ กับคำว่าตุ๋ยบ้าน กูสโลให้อยู่ไม่ต้องห่วงไอ้นี่เดินไม่ออกแน่นอน กูสโลให้อยู่มันเดินไม่ออกหรอกไอ้เหี้ยมึงก็มาฆ่ามันเนี่ยมันเดินติดแล้วเนี่ยตีฟรีไป ยังไงมันก็ต้องตาย
ก็แค่นั้น
มันถูกลิกอู้ก็แค่นั้นคำนี้ผมชอบมากเลยก็แค่นั้น มันไม่มีอะไรมากมันก็แค่นั้น
ระวังตัวช้างมันมีตายเกิดนะ
โอ้ยสัตว์เอ้ยเหลือกูคนเดียว
ฐานใหญ่โดนตี
เฮ้ยฆ่าช้างมันได้เว้ยกูฆ่าช้างมันได้ กูฆ่าช้างมันได้ ช้างมันโหดกว่ากูเยอะเลยนะเอาจริงๆแล้วอะ ช้างทีมมันเนี่ยไอ้เหี้ยคิว9ตาย2มึงทำไปได้ไง กูคิว5ตาย5ทีมกูจะบอกว่าโอ้โหช้างทีมเราไม่ได้ครึ่งของช้างทีมเข้าเลย ให้ตายเถอะ ยังไงครับยังไงครับยังไงครับโอ้โหสู้ขาดใจ กดอันตีแล้วยังไงต่อ เพื่อนมาได้อยู่นะครับผม เป็นโอกาสเป็นโอกาส แต่ป้อมกลางก็เสียให้เขาไป
มีตายเกิดนะนะ
มันมีตาเกิดมันมีตาเกิดอ้าว
มันมี ผมจำได้มันมีอยู่
เขาหนีไปหน้าด้านๆเลย
ตัวช้างอีกตัวมีตายเกิด
ถอยถอย
ป้าบ ตัวช้างอีกตัวมึงเรียกตัวช้างทีมเขาดิ มึงพูดมันทีมเรามีตัวช้าง2ตัวเลย มึงเป็นมิตรกับมันมากเลยนะ มึงใช้วาจาเป็นมิตรกับมันมาก เอส เอ้ยนี่ไงตายเกิดกูมาแล้วว่ะ กูก็มีตายเกิดดิว่ะ
ไปก็ได้แอบดันป้อมไปสักคนหนึ่งก็ดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะเข้าไปก่อนกูได้ไงเนี่ย กูต้องอยู่ข้างหน้าพวกมึงต้องอยู่ข้างหลังกู มึงอยู่ข้างหลังกูไว้ไอ้บาซบพวกมึงต้องอยู่ข้างหลังกูไว้ไอ้เวนเอ้ย ไอ้ตายเถอะวะ มาดันมาเลยมันตายหมดแล้ว โอ้โห กูนำทีมให้ กูนำทีมให้ไม่ต้องห่วง
กลางเราป้อมเลย ชนป้อมให้หน่อย
เฮ้ยเคลียร์คลิปให้หมดก่อนเดี๋ยวไอ้บ้า
ไป
มากูเองเอา
กลับก่อนกลับก่อน
แล้วเด้ เฮ้ยชิปปังตูมบวกเลยไม่ต้องห่วงเดี๋ยวกูเกิดอีกรอบกูเกิดอีกรอบกูมีเกิดอีกรอบ ซัดมันซัดมันให้ตายเอาให้คุ้มเอาให้คุ้มที่กูเสียไป ใจเย็นนะ กูจะตายทั้งทีให้กูคุ้มๆหน่อย เอาเช็ดเอาเช็ดเอาเช็ดกูต้องล่อมันก่อนล่อมันก่อน ลอยมันหิวก่อนเอาบ้านมันเลยเอาบ้านมันเลยสัตว์นี่นี่กูตีบ้านเลยกูแทงให้เลยไม่ต้องห่วง กูยอมตาย เอ้ยวู้ฮู้ เย่เย่ ชนะเว้ย โอ้โห ไม่เก่งแต่ชนะได้อ่ะ กูชนะเป็นพวกมึงชนะเป็นนะเปล่า นะ เราไม่เก่งแต่เราชนะเป็นนะ ก็ใช้ได้อยู่นะมันก็โอเคนะครับผมสำหรับเกมนี้ก็ถือว่าดีก็ดูเด็ดเผ็ดมันดิทีมเขาช้างแม่งได้ MVP มึงคิดดูดิช้างเหี้ยอะไรได้ MVP ไอ้เหี้ยแม่งโหดชิบหายเลยพญาช้างไทย นะครับผม อะไรเนี่ยใครส่งอะไรมาทีมรายวันแต้มสูงสุดที่ได้รับจากเมื่อวานคือ130โอ้แต้มทีมเหรอวะ ทำไมแต้มทีมได้รับแค่นี้วะเดี๋ยวดูก่อนนะ แสดงว่าเราเล่นไม่ทันเล่นไม่พอ มันรีตอนตี 5นี่หว่าอ๋อมันรีไปตอนตี 5นะครับผมแต้มฤดูกาลกู470มันจะถึงพันไหมเนี่ย อันนี้เป็นกิลของผมนะกิลที่ผมสร้างขึ้นมาคนก็เต็ม20คนแล้วตอนนี้รับคนเพิ่มไม่ได้แต้มไม่ถึง 1,000 ต่ออาทิตย์จะถูกไล่ออกซึ่งกูเขียนเองแล้วกูเดี๋ยวกูจะไม่ถึงเองนะเนี่ยเฮียโอเคครับท่านผู้ชมสำหรับ part นี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ stream กันต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืม Subscribe ติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆแล้วก็การ stream ครั้งหน้าของเราด้วย นะฮะหวังว่าจะเจอกันใหม่อีกรอบแน่นอนนะครับผมวันนี้ต้องลาไปละ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน See you again จุกูเดี๋ยวคลิปหน้ามาแน่นอนเราลงคลิปกันทุกวันอยู่แล้วบ๊ายบายจ้า